อุบลเชียงรายจันทบุรีเบตงพวกนี้ไปมาหมดแล้วครับ คันนี้มั่นใจว่าเหนือใต้อีสานไกลแค่ไหนก็ไปถึง น้ำหนักของตัวโดรนรวมทั้งอุปกรณ์หนักสุดประมาณตันสอง คันนี้มันรับน้ำหนักให้สบายพวงมาลัยดีช่วงล่างดีสุดเลยครับขับรถไปแล้วมันแน่นหนึบไม่กระด้างประหยัดน้ำมันด้วยคุ้มค่ากับการเลือกมาใช้งาน รู้สึกว่าขับไกลๆแล้วมันไม่เบื่อเบาะนี่นั่งสบายไม่ปวดหลังปวดคอยิ่งถ้าเราขับรถแล้วเราไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเราสามารถทำงานได้ไวขึ้นมันก็ทำให้เราได้งานเพิ่มขึ้นมาอีก สโลแกนของเราก็คือไวปลอดภัย แล้วก็ลูกค้าประทับใจ ครับ มีงานด่วนใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม
ด้วยความที่ผมสไตล์วัยรุ่นนะครับก็คันนี้นะครับเครื่องเขาใหม่การเร่งเครื่องก็ทันใจครับ จะแซงรถคันอื่นเร่งไวไม่ต้องรอรอบเลยครับ
เหยียบปู๊ดนะครับส่งรอบทันใจมาก ประทับใจในตัวของ Mitsubishi ระบบด้านความปลอดภัยด้านช่วงล่าง
เข้าโค้งมั่นใจไม่ต้องเป็นห่วงครับว่าอุปกรณ์ข้างหลังของเราเนี่ยจะมีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ฟังเพลงไหม เปิดเพลงให้ฟัง ตามทุ่งนาเนี่ยจุดบอดทางมันแคบมันเล็ก กล้องรอบคันนี้ช่วยให้เรา safety เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เวลาถอยหลังบางทีเราไม่ได้มีคนไปดูหลังให้แต่ตัวนี้ตอบโจทย์ครับก็เข้าใจแล้วครับว่าทำไมพ่อถึงเลือกมิตซูบิชิ
ความประทับใจปกติคะแนนอยู่ที่สิบผมให้สิบเอ็ดของมิตซูเลยครับ
ไม่ต่างกันเลยครับห้าสิบสองเลยครับ
หนึ่งเรืองฤทธิ์
มาอาสดาแก้ววิเศษ
ใช้รถ All New Triton สี่ประตู รู้อย่างว่าทำไมพ่อถึงเลือกใช้มิตซู
รู้เรื่องครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.